ไง ฉันเอ็มม่า และฉันอยากเล่าเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนคนหนึ่งให้ฟัง เธอแบบว่าไม่เหมือนใคร เขาว่าถ้าพระเจ้าเอาบางอย่างของคนคนหนึ่งไปก็จะให้อย่างอื่นทดแทน ตอนเพื่อนฉันเกิด ทุกคนก็รู้ว่าเธอต้องเป็นคนสวยแน่ แต่ว่าสิ่งที่เธอไม่มีก็คือหัวใจค่ะ ค่ะ ได้ยินถูกแล้ว เธอไม่รักใครเลย ลูกรักจูบแม่หน่อย หีหนูไม่อยากอะทำไมลูกไร้หัวใจจังเลยอะพ่อแม่เพื่อนฉันหย่ากันตอนเธอ6 ขวบ เธออยู่กับแม่ต่อไป แต่พ่อเธออยากติดต่อกับเธอมากจริงๆ ก็เลยโทรหาเธอทุกวันเลย ลูกรักเป็นยังไงบ้าง เล่าให้พ่อฟังหน่อยสิ หนูยุ่งอยู่ ทาเล็บอยู่น่ะ ทำไมหนูไร้หัวใจจังเลย ท่านเอาแต่โทรไม่หยุด แต่ลูกสาวเขาก็เลิกรับสายไป ในที่สุดทั้งสองก็ห่างๆกันไป เพื่อนฉันเป็นสาวป๊อปมากที่โรงเรียน หนุ่มๆทุกคนหลงเธอกันใหญ่ และพยายามคว้าใจเธอ แต่เราจะคว้าสิ่งที่ไม่มีอยู่ได้ยังไง เธอเล่นกับความรู้สึกของพวกเขา แล้วก็หัวเราะเยาะตอน friend zone พวกเขา เธอมันไร้หัวใจสิ้นดี รู้นะในตอนนั้นฉันชินแล้วที่ทุกคนคิดว่าฉันไร้หัวใจ และฉันก็เริ่มเชื่ออย่างนั้นด้วย ว่าฉันคงไร้หัวใจอย่างที่เขาว่ากัน อุ๊ย พูดว่าฉันเหรอ โป๊จนได้ สาวคนนั้นก็คือฉันเองแหละ แต่เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งตัดสินจนกว่าจะได้ฟังต่อนะ ทุกอย่างเริ่มขึ้นตอนเด็กใหม่ย้ายมาโรงเรียนเรา พระเจ้า ช่วย เขาหล่อมากเลยอ่ะ เขาเรียนกับเราเหลือเชื่อเลยเนอะ ฉันเป็นเพื่อนกับพวกสาวป๊อประดับท็อปของโรงเรียน รวมถึงลอร่า ก็พูดได้ไม่เต็มปากว่าชอบพวกเธอนะ แต่ถ้าไม่มีผู้ติดตามแล้วจะเป็นราชินีได้ยังไงล่ะเนอะ เข้าใจที่พูดใช่ไหม ใช่ เขาน่ารัก น่าเสียดายที่เดี๋ยวเขาจะโดนหักอกแล้วล่ะ เราหัวเราะและฉันก็เริ่มลงมือก่อนจะเดินสวยไปหาเด็กใหม่ ไง อยากจะไปดูไตรภาค Dark Knight ด้วยกันไหม แต่ว่าเขากลับมองฉันอย่างเศร้าๆ ขอบใจนะ แต่ฉันขอผ่านดีกว่า อะไรนะ บ้าหรือเปล่า ไม่มีใครเคยปฏิเสธฉันมาก่อนนะ ไอ้หนุ่มนี่ไม่รู้แล้วว่าเล่นกับใครอยู่ วันถัดมาฉันแสร้งทำเป็นมือถือหายในโรงอาหาร ตอนที่เขาเดินผ่านมา ไม่นะ มือถือฉันหายไปไหนเนี่ย ลอร่ากับฉันแสร้งทำเป็นตามหา ทั้งที่รู้ว่ามันอยู่ในกระเป๋าของฉันเอง นี่สุดหล่อช่วยยิงมาหน่อยได้ไหม ได้สิ เขาหายไปนาทีหนึ่งแล้วกลับมาพร้อมกับมือถือ ฉันบอกเบอร์ตัวเองกับเขา แล้วเขาก็โทรมา อุ๊ย ฉันนี่เซอร์จริงๆ ลืมเลยว่าเก็บเอาไว้ในนี้นะ <laughs> สำเร็จ ทีนี้ก็ได้เบอร์เขามาแล้ว ในเย็นนั้น ฉันแชทหาเขาระหว่างเตรียมตัวนอน ขอบคุณที่ช่วยวันนี้นะ สุดหล่อ ชื่ออะไรเหรอ คำตอบของเขาแปลกๆ ฉันชื่อลูซี่วอง คิดว่าฉันน่ารักเหรอ ขอบใจนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปรากฏว่าเธอทำงานในโรงอาหารของโรงเรียน เจ้าเด็กใหม่ตัวแสบไปขอมือถือเธอมายิงหาฉัน เขาเป็นเป้าหมายที่ตึงมือซะแล้วสิ แม้ว่าจะเป็นระดับราชินีจอมหักอกอย่างฉันก็ตาม ฉันเขียนโน้ตสุดโรแมนติกหาเขาเพียบเลย แล้วก็แปะไว้ทุกที่ที่เขาเห็นได้ในวันรุ่งขึ้น แต่รู้ไหมคะ เจ้าเด็กใหม่เอาโน้ตพวกนั้นมาคืนให้ฉันหมดเลยโดยที่ไม่พูดอะไร กล้ามากนักนะ ตอนนี้จะชนะใจเขาได้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว จะว่าไปเขามีชื่อว่าทอมมี่ ฉันต้องไปถามเอาจากเพื่อนแล้วล่ะ ลอร่า นี่เขาตาบอดเหรอ ทำไมเขาไม่สนใจฉันน่ะได้เวลายอมแพ้แล้วเอ็มม่า เขาไม่เล่นด้วยง่ายๆหรอกนะ นี่เธอเป็นเพื่อนฉันใช่ปะ ก็ได้ก็ได้ คิดออกแล้วล่ะ ลอร่าจำได้ว่าทอมมี่แพ้เกสรดอกไม้ เราจะซ่อนดอกไม้และพอเขาเริ่มจามและหน้าแดง เธอก็ไปช่วยเขาพร้อมกับสเปรย์พ่นจมูก ฟังแล้วดูเล่นแรงไปหน่อย แต่ก็เป็นแผนที่เจ๋งดีนะ แล้วหลังจากนั้นทอมมี่ต้องหลงฉันแน่นอน ในบ่ายวันนั้น เราได้ดอกไม้มาและซ่อนเอาไว้ใต้แอร์ในห้องเรียนของเรา โดยไม่ให้ใครจับได้ แล้วก็พวกเรานั่งเรียนคาบนั้นไปเรื่อยๆ พอใกล้หมดคาบ ทอมมี่ก็เริ่มจามอย่างที่คาดเอาไว้ ถึงคิวฉันออกโรงแล้ว แต่แล้วเขาก็คว้ากระเป๋าแล้วก็วิ่งออกไปจากห้องเลยละค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันช่วยเองนะ แต่ว่าทอมมี่ก็ไม่รอฉัน เขารีบเดินไปตามทางเดินแล้วก็จามไม่หยุด ฉันเกือบไล่ตามเขาทันแล้ว แต่ก็สะดุดล้ม ยาพ่นแก้แพ้ที่เตรียมเอาไว้ไปตกอยู่ใต้ตู้จนได้ เวรกรรม ฉันทำพลาดแล้ว จะต้องช่วยทอมมี่ก่อนอาการเขาจะแย่ลง โชคยังดีที่ครูห้องพยาบาลมาพอดี ฉันเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง แล้วเธอก็รีบช่วยเพื่อนฉันในทันที ทอมมี่เลยรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฉัน อุ๊ย เขากัดฟันกรอดด้วยความโกรธ เธอเนี่ยมันบ้าชัดๆ อย่ามายุ่งกับฉันนะ เขาเริ่มตวาดใส่ฉัน ฉันไม่ชินที่มีคนทำตัวแบบนี้ใส่ ก็เลยตอบกลับเขาไป แต่ครูใหญ่ก็รีบวิ่งมาตามเสียง เขาไม่สนว่าใครถูกหรือผิดกันแน่ แต่จับเราอยู่ต่อหลังเลิกเรียน ครูไมเกรนขึ้นเพราะว่าพวกเธอ จะอยู่ต่อหลังเลิกเรียนเป็นเวลา1 สัปดาห์ และทำความสะอาดห้องสมุดด้วยนะ หลังเข้าไปทอมมี่ก็มองฉัน เป็นอะไรของเธอเนี่ย ถ้านายไม่เมินฉันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเธอนะ จำไว้ซะ พอพูดแบบนั้นทอมมี่ก็เดินไปเลย ฉันเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟัง และเธอพยายามปลอบใจฉัน ช่างหัวเด็กใหม่นั่นเธอ เธอไม่ต้องมี FC เพิ่มแล้วสักหน่อยอะยังไงเธอก็ยังเป็นจอมอกหักของโรงเรียนอยู่ดีนะ เธออาจจะพูดถูก คงได้เวลายอมแพ้แล้วก็เลิกยุ่งกับทอมมี่สักทีหนึ่ง หลังเลิกเรียน ฉันก็ไปที่ห้องสมุด ทอมมี่มาถึงก่อนแล้ว เขาเอาแต่มองฉัน เหมือนคิดว่าฉันจะไปรังควานเขาอีก แต่กลับกัน ฉันก็สวมหูฟังแล้วก็เริ่มปัดฝุ่นหนังสือบนชั้น เพลงโรแมนติกเก่าๆของบิลลี่โจนเริ่มเล่น ฉันชอบเพลงนี้มากจนเริ่มฮัมเพลงคนเดียวเลย I don't want to be alone anymore ทอมมี่เดินมาหาฉันแล้วก็ถอนหายใจหนัก เฮ้ย ฟังนะคนสวย เลิกได้แล้วนะ เธอน่ารักนะเคมะ ฉันแค่ไม่ชอบเธอ เลิกจีบฉันซะเถอะนะ เย็นนะฉันเข้าใจ ฉันก็แค่ร้องตามเพลงนะฉันถอดหูฟังให้ข้างหนึ่งและให้ทอมมี่ฟังบ้าง เขาขำอายๆออกมา พระเจ้าลักยิ้มของเขาดีจังเลยอ่ะ ขอโทษนะ นึกว่าเธอจีบฉันน่ะ เขาเอา playlist ของตัวเองให้ดู ปรากฏว่ารสนิยมดนตรีเราใกล้ๆกันเลย เราคุยกันระหว่างทำงานไป แล้วฉันก็ต้องแปลกใจที่ทอมมี่อาสาไปส่งฉันที่บ้านด้วย ข้างนอกมืดแล้ว ระหว่างเดิน เขาก็บอกว่าที่เมินฉันก็เพราะว่าเขาต่อต้านพวกผู้หญิงนิสัยยโสที่ไม่ยอมให้ใครมาขัดใจตัวเอง ก็ถูกแหละ ฉันทำเกินไป ก็แค่ตอนพ่อแม่ฉันหย่า ฉันรู้สึกอะไรในตัวมันพัง และตอนนี้ฉันก็ไร้หัวใจ ฉันคิดว่าไม่จริงหรอกนะ เธอมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อบอุ่นอยู่นะ ก็แค่ยังไม่รู้จักวิธีใช้อะไว้เจอกันนะ ในคืนนั้นกว่าฉันจะหลับลงก็นานเลย ฉันเอาแต่คิดถึงคำพูดของทอมมี่ ดูเหมือนว่าเขาชอบสาวใจดีแล้วก็จริงใจ ก็ฉันก็เลยคิดว่าได้เวลาเปลี่ยน เพราะยังไงเขาก็มีบางอย่างที่พิเศษด้วย ฉันโดนเขาดึงดูดเหมือนกับแม่เหล็กเลย ไม่นะ นี่ฉันชอบเขาเข้าแล้วเหรอ พวกเราคอยเจอกันหลังเลิกเรียนในห้องสมุด แล้วก็รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันได้รู้ว่าทอมมี่ย้ายมาจาก阿拉สกาอันหนาวเหน็บ เขาชอบวาดรูปและทำได้ดีด้วย ตอนฉันเห็นสเก็ตของเขา ฉันอึ้งไปเลยล่ะค่ะ ฉันอยากเป็นศิลปิน และไปพิพิธภัณฑ์ลูฟนี่เผื่อพวกคุณไม่รู้จักลูฟคือพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย กดไลค์เลยถ้าคุณอยากไปปารีสและลองเที่ยวดูสักครั้ง ฉันบอกว่าทอมมี่เก่งมากๆ ต้องประสบความสำเร็จในสายนี้แน่นอน แต่เขากลับยักไหล่และพาเปลี่ยนเรื่อง เขาปิดบังอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่นานเราก็พ้นโทษกักตัว แต่ว่าความสัมพันธ์ของเราก็เพิ่งเริ่มขึ้นเท่านั้น ทอมมี่ยอมรับว่าเขาแปลกใจจริงๆ ตอนรู้จักฉันมากขึ้น เธอไม่ต้องทำตัวเป็นราชินีหลงตัวเองหรอก เธอเป็นตัวเองก็ดีมากแล้วนะ ขอวาดรูปเธอได้มะ ว้าว ชวนปลื้มและโรแมนติกมากๆ แน่นอนว่าฉันตกลง เราเริ่มใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นอีก ทอมมี่วาดรูปฉัน ระหว่างที่ฉันก็เล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง วันหนึ่งเขาเดินมาหาฉันแล้วก็ทำผมให้ เราสบตากัน แล้วเขาก็โน้มมาหาฉัน แล้วเราก็เป็นแฟนกันค่ะ ฉันดีใจมากๆเลย ไม่นานเขาก็แนะนำให้ฉันรู้จักเพื่อนที่阿拉สกา นี่ปีเตอร์นะ เราวิดีโอคอลหากันบ่อยๆ ทอมมี่เล่าเรื่องเธอให้ฟังบ่อยเลย เธอสวยมากจริงๆ พวกนายเหมาะสมกันมากเลยนะ ชีวิตรักของฉันเป็นไปได้สวย โชคไม่ดีนัก ที่ความสัมพันธ์กับลอร่ากลับไม่เป็นเช่นนั้น เธอโกรธที่ฉันไม่ใช้เวลากับเธอมากเท่าก่อน ขอโทษนะ ก็แค่ทอมมี่กับฉันไปเดทกันตลอดเลย เขาน่ารักมากนะ cute สุดเลย ทอมมี่ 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 พูดเรื่องอื่นไม่เป็นแล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้าเธอไม่ทำตัวให้สมเป็นราชินี คนอื่นจะมาโค่นบัลลังก์นะ นั่นแหละเรื่องที่เกิดขึ้น ฉันเลิกทำตัวยโส และไม่นานก็ไม่โดนชวนไปปาร์ตี้แล้ว แล้วลอร่าก็เจอเพื่อนสนิทคนใหม่ด้วย แต่ว่าฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร สิ่งสำคัญก็คือทอมมี่คอยอยู่กับฉันเสมอ แต่ในวันสุดแย่วันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แฟนของฉันจู่ๆก็มาหาฉันด้วยใบหน้าหมองๆ แล้วบอกว่าเราต้องเลิกกัน เรื่องอะไรกันทำไมฉันทำผิดอะไรอะคือลืมฉันไปเถอะแบบนี้ดีกว่านะ ฉันไม่เชื่อเขา เราคบกันมาดีๆ ตอนแรกฉันนึกว่าทอมมี่ล้อเล่น แต่เขาบล็อกฉันทุกช่องทางในโซเชียล และเมินฉันที่โรงเรียน ตอนนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ที่ฉันรู้สึกว่าฉันมีหัวใจจริงๆ และมันหักดังเปาะเลย รู้สึกเหมือนมีไฟสุมอยู่ในอกฉัน ฉันรับการเลิกกันของเราไม่ได้ ยิ่งทอมมี่ไม่บอกเหตุผลแบบนี้อีกด้วย ฉันพยายามง้อแฟนเก่าให้กลับมา ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้ทอมมี่สนใจ แต่เขาก็เย็นชาแล้วก็หยาบคาย ฉันเสียใจมากๆ ฉันอยากกลับไปเป็นราชินีไร้หัวใจได้ อย่างน้อยแบบนั้นฉันก็จะได้ไม่เจ็บ ฉันทรุดนั่งลงกับบันไดแล้วร้องไห้โฮ และจากนั้นก็รู้สึกว่ามีคนมากอดฉัน ลอร่านั่นเอง ว้าว ฉันไม่เคยเห็นเธอร้องไห้เลย เธอคงจะรักเขาหมดใจจริงๆนะเนี่ย เพื่อนฉันสัญญาว่าจะช่วยหาให้ได้ ว่าแฟนหนุ่มบอกเลิกฉันปุ๊บปั๊บแบบนั้นทำไม โอ้ ฉันคิดถึงลอร่าจัง ไม่นานเธอก็มาหาฉัน พร้อมกับสมุดสเก็ตของทอมมี่ นี่ไปขโมยมาเหรอ ทำงั้นไม่ได้นะ เอาน่าดูรูปข้างในสิ ฉันเปิดสมุดสเก็ตแล้วก็พลิกหน้าดู สิ่งที่เห็นทำฉันช็อกมากๆ มันมีแต่รูปวาดของผู้หญิงที่ฉันไม่รู้จัก นี่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันใครกันน่ะ นี่เธอคือเหตุผลที่ทอมมี่เลิกกับฉันเหรอ ฉันรู้ดีค่ะว่าใครตอบคำถามนั้นได้ ฉันโทรหาปีเตอร์แล้วก็ถามว่าเธอคนนี้เป็นใคร รู้ไหมว่าเธอเป็นใครอ่ะ อ๋อใช่ นั่นเคท ทอมมี่เคยรักเธอ แต่มันก็ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนเด็กเลยอ่ะ ตอนนี้ก็รู้ความจริงแล้ว ทอมมี่ลืมเคทไม่ได้ เขาก็เลยเลิกกับฉัน ที่โรงเรียน ฉันเดินไปหาเขาแล้วก็ถามเขาเรื่องนี้ ถ้าเป็นเพราะว่าแฟนเก่า ฉันเป็นเหมือนเธอให้ได้นะ แต่ขออย่าเลิกกับฉันเลยนะ จู่ๆเขาก็หน้าแดงด้วยความโกรธ แล้วก็เริ่มตวาดฉัน หยุดตามฉันต้อยๆเหมือนหมาได้แล้วนะ ถอยไป เราจบกันแล้ว ฉันอยากจะโดนพื้นสูบไปเลย ฉันร้องไห้โฮแล้วก็วิ่งกลับบ้าน นี่ถึงเวลาต้องตัดใจจากเขาแล้วจริงๆเหรอ ฉันรู้สึกเหงามากเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่สุดท้ายฉันก็โทรหาพ่อ เอ็มม่าลูกพ่อ ลูกไม่ได้โทรหาพ่อมานานมากเลยนะ หนูรู้ค่ะ หนูโกรธมากที่พ่อกับแม่เลิกกัน ขอโทษที่ทำตัวไร้หัวใจนะคะ ลูกไม่ผิดหรอกนะ ลูกเป็นยังไงบ้าง เราคุยกันอยู่นาน ฉันเล่าเรื่องชีวิตให้ท่านฟัง และท่านก็รับฟัง แล้วก็เล่าเรื่องท่านให้บ้าง ปรากฏว่าตอนนี้พ่อเป็นผอ.โรงพยาบาลแล้ว ฉันเสียใจที่ตัดท่านออกจากชีวิต ท่านให้คำแนะนำที่สำคัญมากมา หลังจากคุยกัน ฉันก็รู้สึกดีขึ้นมาเลย และตัดสินใจไปคุยกับทอมมี่เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินไปข้างหน้าต่อ ฉันไปบ้านของเขาและเล่นเพลงที่พาให้เราใกล้ชิดกันด้วยลำโพง I don't want to be alone anymore นาทีต่อมาเขาก็ออกมาข้างนอก ฉันนึกว่าเขาจะโมโห แต่ทอมมี่จับมือฉันเอาไว้อย่างอ่อนโยน เอมม่า เธอสำคัญกับฉันมากนะ แต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเจ็บอะเขาบอกว่าทำไมถึงเลิกกับฉัน ปรากฏว่าทอมมี่เป็นโรคทางพันธุกรรมซึ่งทำให้อีกไม่นานเขาจะตาบอดเราย้ายมาที่ที่อุ่นขึ้นตามที่หมอแนะนำฉันรู้สึกดีขึ้นอยู่พักใหญ่แต่ตอนนี้อาการแย่ลงอีกแล้วหมอบอกว่าในที่สุดฉันจะตาบอดสนิทสองข้างเลยก็เลยคิดว่าเลิกกันตอนนี้จะดีต่อเรามากกว่าฉันไม่อยากให้เธอคบกับฉันเพราะว่าสงสารและไม่อยากเป็นภาระเธอด้วยนะ ฉันหนาวไปทั้งตัวเลยถ้างั้นที่ทอมมี่เลยไม่ชอบคุยเรื่องฝันที่อยากเป็นศิลปินเขารู้ว่ามันไม่มีวันเป็นจริง ฉันกอดเขาเอาไว้แน่นแต่ทึมเอ้ยฉันรักนายนะ เราจะฝ่าไปด้วยกันนะ หลังจากนั้นฉันก็โทรหาพ่อและขอให้ท่านช่วยท่านตรวจทอมมี่แล้วก็บอกว่ามีโอกาสช่วยให้ตาเขาไม่บอดอยู่แต่ว่าเขาต้องรับการผ่าตัด มันแพงมากๆแต่พ่อช่วยจัดการให้ได้ฉันอยู่เคียงข้างทอมมี่ตลอดเวลาเดือนหนึ่งต่อมาเราก็นัดวันผ่าตัดได้สักทีฉันจับมือของแฟนไว้ระหว่างที่เข็นเข้าไปตามทางเดินไม่ว่าจะเป็นยังไงฉันจะอยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณนะเอมม่าหวังว่าจะวาดรูปของเธอเสร็จนะเวลาล่วงเลยลากยาวลอร่าอยู่ด้วยระหว่างที่ฉันรอและฉันก็ซึ้งมากที่เธอคอยเป็นกำลังใจโชคดีที่ทุกอย่างผ่านไปได้สวยไม่นานทอมมี่ก็ออกมาจากโรงพยาบาลเราคิดว่าคงไม่ต้องกลัวอีกแล้วพ่อแม่เราเจอกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันเรื่องที่เกิดขึ้นทำเราสนิทกันแต่ ปาฏิหาริย์ก็ไม่เกิดขึ้นไม่นานทอมมี่ก็อาการทรุดลงอีกและครั้งนี้หมอก็ไม่มีข่าวดีมาบอกเราเราทำเท่าที่ทำได้แล้วโชคร้ายที่มันไม่ช่วยไม่ว่ายังไงเพื่อนของลูกก็จะเสียการมองเห็นนะฉันร้องไห้จนหลับไปอยู่หลายวันมันไม่แฟร์เลยทำไมศิลปินฝีมือดีแบบนี้ต้องตาบอดด้วยนะแต่วันหนึ่งทอมมี่ก็พูดสิ่งที่ช่วยฉันใจเย็นลงได้ฉันไม่รู้ว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ถ้างั้นเรามาใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่ากันเถอะแทนที่จะสิ้นหวังเราก็เริ่มทำทุกอย่างที่เขาฝันเอาไว้เราดูพระอาทิตย์ตกและดูหนังแล้วเราไปพิพิธภัณฑ์ลูฟด้วยตอนทอมมี่วาดรูปฉันเสร็จเขาก็แทบมองไม่เห็นอะไรแล้วแต่ว่ามันก็ยังสุดยอดอยู่ดีฉันวาดเธอจากความทรงจำเพราะยังไงไม่มีความงามใดเทียบใจอันอบอุ่นของเธอได้ฉันรู้ว่าเธอมีและฉันได้ยินเสียงของมันแฟนของฉันตาบอดไปแต่ความสามารถและสิ่งที่รักยังคงอยู่ฉันรู้ว่าทอมมี่ต้องประสบความสำเร็จแน่นอนและฉันจะอยู่กับเขาเสมอเรานอนบนพื้นหญ้าและฟังเพลงของบิลลี่โจนรักนายนะสุดหล่อรักเหมือนกันนะคนสวย